สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ RamajittangPODCAST ชวนคุยเรื่องนานาจิตตัง กับผมคุณกิติดำเนินรายการครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับในรายการ RamajittangPODCAST สำหรับ อี พี นี้นะครับเราก็อยู่กับพี่เล็กอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีพี่เล็กครับ
สวัสดีครับคุณกิติครับผม
สำหรับ อี พี นี้นะครับเราจะมาให้พี่เล็กเนี่ยได้เล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการท่องเที่ยว ซึ่งต้องบอกว่าทุกวันนี้ทุกคนจะพยายามสรรหาวิธีการท่องเที่ยวที่มันน่าตื่นเต้นน่าสนุกแล้วก็ตรงกับไลฟ์สไตล์ของตัวเองมากขึ้นนะครับพวกเราเนี่ยเมื่อก่อนก็
อืม
เป็นคนที่ชื่นชอบในการขับขี่รถมอเตอร์ไซค์
อืมใช่ครับ
ก็จะมีกันคนละคันมีตั้งแต่เครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี สี่ร้อย ซีซี ไปจนถึง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี
ครับ
ขับรถไปเที่ยวกันไปเป็นขบวน
เรา เรามาในช่วง ยุคบิ๊กไบค์บูม
เป็นช่วงบิ๊กไบค์บูมที่ยังหารถยากอยู่
ใช่รถรถส่วนใหญ่จะนำเข้าจากญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยครับจะเป็นช่วงที่ อ่าบิ๊กไบค์ตามค่ายต่างๆที่เป็นค่ายหลักๆอ่ะจะยังไม่นำเข้าเข้ามาครับเพราะว่ากระแสก็ยังยังไม่นั่นแล้วบวกกับความต้องการก็เขายังมองกันอยู่ว่าจะทำตลาดได้ไหม
ย้อนไปสมัยนั้นคือมีรถคนละคัน
ครับผม
คนละคันขับไปเที่ยวกันขับขี่ไปเที่ยวกันนะครับสนุกมากเลย ซึ่งตอนนี้ก็ ล่วงเลยมาหลายปีแล้วนะครับ
<laughs> นะสิบกว่าปีได้
สิบปีสิบกว่าปี
สิบกว่าปีสิบกว่าปี
ประมาณสิบกว่าปีเลย
ใช่ครับ
นะครับซึ่งตอนนี้ก็
ก็ล้มหายตายจากกันไป <laughs> อ๋อวางมือวางมือ
ก็เรียกว่า ก็เรียกวางมือ แขวนล้อกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ยังมีพี่เล็กที่ยังใช้มอเตอร์ไซค์เป็นบิ๊กไบค์อยู่
ครับผม ครับ
เรียกว่าบิ๊กไบค์ได้ไหมคันนี้
อ่าก็เรียกได้ครับเรียกได้ครับ
เป็นเครื่องสามร้อย
สามร้อยห้าสิบครับ
สามร้อยห้าสิบ ซีซี
ครับ
นะครับก็คือเป็นบิ๊กไบค์ไซส์เล็กแล้วกัน
อ่า
บางคนก็นับตั้งแต่สองร้อยห้าสิบ ซีซี บางคนก็นับตั้งแต่สี่ร้อย
อ่า
ซีซี
ใช่เพราะเพราะมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาจะให้พยายามทำใบขับขี่ เฉพาะของรถที่ซีซีสูงขึ้นไปอย่างเงี้ยเขาก็ กำหนดไว้เหมือนกันว่าเออบิ๊กไบค์ที่กี่ซีซีอะไรเงี้ยครับ
ซึ่งตอนนี้ก็หาง่ายแล้วฮะเยอะมีกันเยอะแยะหมดเลย
โอ้โหเยอะเลยครับตอนนี้เยอะเลย
ต้องเล่าก่อนว่าสมัยที่เรายังมีแรงยังมีร่างกายยังแข็งแรงมีการขับรถขี่เที่ยวทางไกลๆข้ามไปหลายจังหวัดเนี่ย
อืม อืม
มันเป็นประสบการณ์ที่สนุกมาก
อืม
การได้ขับขี่เขาเรียกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปที่มันไกลกว่าปากซอยอ่ะ คือขี่ทุกทีก็จะขี่ไปซื้อข้าวมันไก่หน้าปากซอยขี่วนกลับแต่การที่จะขี่ไปไกลกว่านั้นได้ออกต่างจังหวัดได้ข้ามเส้นจังหวัดเนี่ยเป็นประสบการณ์ที่สนุกมาก
ใช่ ต้องเรียกว่ามันน่าจะเป็นความ ความใฝ่ฝันของ เรียกบอกของเด็กหรือชายหนุ่มก็ได้นะเด็กที่จะโตไปเป็นผู้ใหญ่เป็นเป็นเป็นหนุ่มขึ้นไปแล้วเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นความฝันเกือบเกือบแทบทุกคนอ่ะที่อยากจะ ขี่รถท่องเที่ยวไปกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยมีรถดีๆสักคันหนึ่งขับไปด้วยกันเนี่ยผมว่าโหนี่ ยิ่งยิ่งรุ่นรุ่นผมเองเนี่ย ผมมันเป็นความใฝ่ฝันเลยว่าเฮ้ยยุคหนึ่งเราจะต้องได้ขี่รถไปท่องเที่ยวกับเพื่อนๆอะไรครับ
นี่เป็นฝันของวัยรุ่น เก้าสิบ
ใช่ใช่
วัยรุ่นเก้าสิบก็จะจะเห็นภาพแบบ มอเตอร์ไซค์คันใหญ่ๆเท่ๆขี่ออกไปกลางทุ่งสวยๆอย่างนี้
อืมใช่ใช่ พอมาถึงความเป็นใฝ่ฝันก็มันก็ย้อนไปอย่างที่คุณกิติว่าตอนแรกคือสมัยก่อนคนมันหายากและมันก็แพงไงฉะนั้นกว่าคนที่จะมีบิ๊กบิ๊กไบค์สมัยก่อนได้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น คนที่ไปทำงานไปสักระยะหนึ่งแล้วจนถึงเข้าวัยผู้ใหญ่ครับจะไม่เหมือนสมัยนี้นะ สมัยนี้คือพอรถทุกๆค่ายอ่ะเอาบิ๊กไบค์เข้ามาหมดอ่ะมันทำให้มันเข้าถึงได้ทุกคนทุกช่วงวัยที่พอมีใบขับขี่แล้วก็มีเงินซื้อก็ซื้อได้อะไรเงี้ย
อยากจะชวนพี่เล็กคุยเรื่องของการท่องเที่ยวกับมอเตอร์ไซค์วันนี้นะครับ
ครับ
พี่เล็กนี่เพิ่งจะมีประสบการณ์การเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นรถไฟไปลงปลายทางแล้วก็ไปขี่เที่ยว
มันมันเป็นความตั้งใจของผมตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับแล้วตั้งแต่สมัยก่อนเราเริ่มทำงานแรกๆเราก็อย่างที่บอกเราเป็นคนชอบขี่รถแล้วเราก็ได้ขี่บิ๊กไบค์สมัยก่อนที่ครั้งแรกที่ขี่เลยอ่ะผมก็ขี่บิ๊กไบค์เนี่ยที่ต่างจังหวัดเลยครั้งแรกจำได้ว่าไปเช่าที่อำเภอปายแม่ฮ่องสอนเลย
เริ่มมาก็เอาถนนโหดๆเลย
ใช่ไปอยากอยากขี่เฉยๆรู้แค่อยากขี่อ่ะกำลังแรงแค่ไหนไม่รู้หรอกไม่เคยขี่ด้วยอยากขี่ก็ไปหาเช่าแล้วก็มีจริงๆด้วยเป็นรถบิ๊กไบค์ยอดฮิตในสมัยนั้นเลยซูเปอร์โฟร์
Honda Super โฟร์ ซีบี
ใช่
สี่ร้อย
ซี บี สี่ร้อยโอ้โหยอดยอดฮิตเลยแล้วก็ก็ขี่อย่างที่บอกเลย ทางโหดเลยโหดหรือเปล่าไม่รู้รู้แต่ว่าอยากขี่ก็ขี่จากปลายไปแม่ฮ่องสอนอ่ะแบบเออขี่ไปขี่กลับอ่ะก็ทางโหดจริง <laughs> ทางโหดจริงแต่มันก็สนุก มันก็ยิ่งมันก็ยิ่งตอกย้ำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันว่ะ
นะ นี่
เออสนุกขี่เส้นทางภูเขาอะมันสนุก
ครั้งนั้นเป็นไปที่โน่นแล้วไปเช่ารถเอาที่
อ่าใช่
แถบในพื้นที่นะครับ
ใช่ใช่ครับ
แต่อย่างครั้งล่าสุดอันนี้คือเอารถจากกรุงเทพไปเลย
ใช่ตั้งแต่ครั้งนั้นอ่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเรามีความใฝ่ฝันว่าเฮ้ยเราอยากเอารถของเราเองอ่ะที่เราเตรียมความพร้อมรถเราเองอ่ะเพื่อไปขี่ที่ที่นู่นอ่ะรถที่ใช้เนี่ยก็เป็นรถที่เขาเรียกว่ากำลังเป็นกระแสในช่วงปีสองปีที่ผ่านมานี่เลย
อ่า
ครับผมก็เป็นรถ Royal Enfield
อ่า Royal Enfield
อ่า ครับผม ก็
ตัวสามร้อยห้าสิบ
ตัว
ซีซี
ตัวสามร้อยห้าสิบซีซีครับมันมีกำลังในระดับหนึ่ง ตั้งใจว่าอยากจะเอารถตัวเองขึ้นไปขี่ภาคเหนือสักครั้งจริงๆอยากไปแม่ฮ่องสอนก่อนแต่ยังไม่ได้ไปก็ไปรอบนี้ก็ไปจังหวัดน่าน
ไปที่น่าน
ไปที่น่านครับ
นะครับ วิธีการไปคือเอาขึ้นรถไฟไป
คือผมอะเคยขี่รถมอไซค์บิ๊กไบค์อะขึ้นเหนืออยู่แล้ว เส้นทางภาคเหนือผมรู้อยู่แล้วว่ามันต้องผ่านอะไรบ้างมันต้องผ่านออกจากกรุงเทพไปสระบุรีผ่านเอ่ออยุธยาสระบุรีอ่างทองนครสวรรค์ตากกำแพงเพชรอะไรพวกเนี้ยกว่าจะผ่านอ่ะโอ้โหมันคือรถมันเยอะทางไม่ดีอ่ะพูดง่ายๆมันไม่น่าขี่ ก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากเอากำลังตัวเองอ่ะไปเหนื่อยกับตรงนั้นก็เลยเอาขึ้นรถไฟไปเพราะเรารู้สึกว่าเราไปจองที่พักไว้ที่ภาคเหนือเลยดีกว่าเราไปถึงแล้วเราก็ขี่สัมผัสบรรยากาศหนาวๆเลยดีกว่า
save แรงเอาไว้ก่อน
save แรง
เส้นที่พี่เล็กไล่มาเนี่ยจากกรุงเทพออกอยุธยาออกอ่างทองสิงห์บุรีกว่าจะถึงเนี่ย ผมเคยลองขี่มาแล้ว
ครับ
สมัยที่ ยังขี่บิ๊กไบค์อยู่ตอนนั้น
อ่าเป็นไงครับคุณติ
อย่างร้อนเลย คือถนนสมัยนั้น
เออใช่
ตรงเลนที่ที่มอไซค์มันควรจะวิ่งอ่ะก็คือตัวไหลทางของสายเอเชียเนี่ยมันจะค่อนข้างกว้างแต่ว่ารถบรรทุกจะวิ่งเยอะแล้วมันจะเป็นหลุมเป็นคลื่น
อ่า อืม อืมอืม ใช่ใช่ใช่
แล้วจะเป็นร่องยาวๆอันนั้นน่ะขับไปมันจะระแวงไปนะครับ
เนี่ย เนี่ยแหละครับ
เราจำได้ว่าตอนนั้นแอบขี่กลับบ้าน
<laughs> อ่า
กลับบ้านที่พิจิตร ไม่บอกใครด้วยไปถึงปุ๊บแม่ด่ายับเลยขี่มาทำไมอย่างงี้มอไซค์อย่างงี้
นั่นแหละครับแต่เป็นเหตุแล้วให้เรารู้สึกว่าเราเราไม่อยากไป ไปเสียแรงเหนื่อยตรงนั้นเพราะเรารู้สึกว่าเราอยากเอาเวลาไปไปพักที่นู่นเลยอะไรเงี้ยครับ
ก็เลยเอาขึ้นรถไฟไป
เอาขึ้นรถไฟไป
ทีนี้วิธีการเอาเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นรถไฟเนี่ยถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์เล็กๆเนี่ยเมื่อก่อนเห็นบ่อยแต่ถ้าเกิดเป็นรถไซส์ใหญ่อย่างบิ๊กไบค์เนี่ยมันมีขั้นตอนยังไงบ้างฮะ
อ่า เดี๋ยวนี้มีเป็นขั้นเป็นตอนที่เขาทำระบบไว้ดีมากเหมือนกันนะครับเขากำหนดไว้เลยว่ากี่ซีซีราคาเท่าไหร่เนี่ยเขาจะเป็นตารางไว้เลยเราสามารถหาข้อมูลได้ครับเริ่มแรก ผมก็หาข้อมูลก่อนแล้วก็เอารถเนี่ยที่เราจะขึ้นเนี่ยด้วยความเราเราอยู่นนทบุรีเนาะเราก็จะขึ้นที่ต้นทาง แล้วเราจะฝากรถไปการจะฝากรถไปเราก็ต้องไปฝากที่ต้นทางก็คือกรุงเทพอภิวัฒน์ใช่ไหมครับแต่ตัวโหลดอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพอภิวัฒน์นะมันอยู่สถานีบางซื่อ
เอามันไม่ใช่ที่เดียวกันเหรอ
เอ่อมันอยู่ใกล้ๆกัน <laughs> แต่มันไม่ใช่ที่เดียวกันมันต้องเอาไปโหลดที่สถานีบางซื่อเพื่อเพื่อเป็นจุดโหลดของเขาครับเพราะว่ากรุงเทพอภิวัฒน์ตอนเนี้ยมันเป็นมันเป็นสถานีใหญ่มันไม่เหมือนหัวลำโพงเนาะที่มันจะมีแบบเป็นสถานีเก่าที่แบบมีจุดโหลดอะไรอยู่ด้วยกันหมดแล้วอะไรเงี้ยแต่พอมันเป็นสถานีใหญ่ที่เขาทำให้มันใช้งานร่วมกับรถใต้ดินด้วยรถไฟฟ้าด้วยอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ
มันมันก็เลยทำให้เขาไม่ได้มีพื้นที่ให้สำหรับโหลดของหรืออะไรโหลดของมันเลยต้องไปโหลดอีกสถานีหนึ่งครับผม
ก็คือสถานีบางซื่อที่อยู่ข้างล่าง
ใช่ข้างล่างใช่ครับ
อ่าก็คือให้สะดวกต่อการที่เอารถเข้าไปถึงตัวรถไฟก็ยกขึ้น
ใช่ใช่ ใช่ใช่มันก็จะเป็นจุดโหลดของของที่บางซื่อเลยครับมันก็จะเหมือนมีตัวสำนักงานเล็กๆของเขาอยู่อะที่เอาไว้โหลดแล้วเขาก็มีเต็นท์คนเอาพัสดุอาจจะส่งพัสดุอะไรไปทางไปไอ้ทางรถไฟนี่แหละก็ไปที่นั่นแล้วก็มอเตอร์ไซค์ก็เช่นเดียวกันก็ต้องเอาไปที่นั่นเหมือนกันครับ
อ่า
ครับผม
ก็คือเอาของเอารถไปโหลดให้เรียบร้อยแล้วก็ตัวคนก็ไปขึ้นที่ตัวสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์
ใช่เราก็ไปรอขึ้นอย่างเดียว
รถไฟที่โหลดกับรถไฟที่เรานั่งนี่เป็นขบวนเดียวกันไหมฮะ
เอ่อได้ทั้งสองแบบเลยครับ สำหรับสำหรับตอนที่ผมไปเนี่ยเอ่อรถที่ผมจะนั่งอ่ะด้วยความผมไม่ได้จองล่วงหน้านานอย่างเงี้ยมันทำให้รถที่อยากจะนั่งที่ ที่คนเขาอยากนั่งกันอ่ะไอ้ที่สวยๆอะเออใหม่ๆอะขึ้นภาคเหนืออะ มันไม่มีมันไม่มีผมก็พยายามหาตั๋วให้ได้พอได้ตั๋วไปแล้วเนี่ยกลายเป็นว่ารถที่เราจะไปอ่ะ มันไม่มีขบวนสัมภาระเราก็เลยต้องถามเขาว่า มันมีขบวนไหนบ้างที่มีขบวนสัมภาระที่จะไป ไปลงที่เด่นชัยนะครับที่เราเราไปทางเราไปน่านเนาะเราเลยต้องลงเด่นชัย
อืม
นะครับผมก็เขาก็เลยบอกมีมีรถไปลงที่เด่นชัยแล้วก็สัมภาระก็ลงที่นั่นเราก็เลยต้อง ฝากของไปก่อน ฝากของไปขบวนก่อนหน้าขบวนผมเดินทางขบวนค่ำใช่ไหมครับสามสี่ทุ่มแต่ขบวนก่อนหน้าที่ไปอ่ะมันมันไปตั้งแต่ประมาณสัก หกโมงเย็นแล้ว
ก็รถไปถึงก่อนแล้วคนค่อยตามไปทีหลัง
ใช่ครับรถไปถึงก่อนครับ
อืมอย่างนี้มีเสียวบ้างไหมครับเนี่ย
เราก็ถามเขาแหละก็สุดท้ายแล้วคือเขาก็บอกว่ารถมันก็จะไปรอเราอยู่ที่นั่นอ่ะมันก็คือจอดมันก็จะจอดอยู่รอรออยู่ที่ ที่ตัวเอ่อสถานีรถไฟอยู่แล้วมันก็เป็นโซนจอดเอาของลงของเขาแหละรถเราเราไปมันก็จะลงไปอยู่กับที่ที่เดียวกันนี่แหละตัวกุญแจเขาก็จะแยกไว้แค่ว่ามันไม่ล็อกคอเฉยๆมันก็เขาก็จะทำอะไร ไม่ได้ครับมันจะแยกไว้
ก็คือเราเอารถขึ้นแต่ว่าไม่ได้ล็อกคอส่วนกุญแจ
เขาเขาจะแยกเก็บไว้ต่างหากใส่ซองผนึกไว้อันนี้คือจากกรุงเทพนะเขาจะใส่ซองผนึกไว้
อ๋อ เพราะเขาต้องขอกุญแจไปพร้อมรถ
ใช่แต่แต่ขากลับอ่ะ
เราไม่ต้อง
เก็บกุญแจติดตัวไว้แล้วมันคือแล้วมันคือการจัดการของแต่ละตัวสถานีครับ
อ่าแต่ตอนขาไปนี่คือกุญแจก็ไปพร้อมรถโดยที่แยกไม่ได้เสียบคารถเอาไว้
ใช่ ใช่ใช่เขาจะแยกแล้วเขาจะเก็บไว้ต่างหาก
นะ แล้วตอนรับรถนะครับอันนี้ในกรณีของพี่เล็กก็คือรถลงก่อนแล้วคนตามไปถึงที่หลัง
ใช่ครับผมไปถึงเด่นชัยซะด้วยความที่มันเป็นสถานีปลายทางแต่มันก็ไม่ใช่สถานีที่ใหญ่มากครับ ไปถึงรถมันก็อยู่จอดรอเราอยู่เลย
อืม
ไปถึงก็เห็นแล้วว่ารถเออจอดรออยู่ตรงนี้นั่นแค่นั้นนะครับเราก็เราก็เอาใบรับอะไปไปรับครับผม
อืม
ก็รับแล้วเราก็เช็คความเรียบร้อยของครบไหมอะไรครบไหมไม่มีปัญหาอะไรแต่แต่เขาจะเตือนเตือนกันว่าถ้า ถ้าเป็นรถที่แบบห่วงห่วงเรื่องรอยมากๆหน่อยรถใหม่มากเลยอาจจะต้องแบบ ให้เขาหุ้มได้เขาจะมีให้เลือกนะครับว่าจะให้แบบพันกันรอยกันอะไรไหมอะไรนะครับ
อ๋อคล้ายๆที่เห็นตามสนามบินที่เป็นเป็นแรป
อ่าเขาจะมีเขาจะมีแต่เราก็จะเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มอะไรเงี้ยแต่ส่วนเราเราก็รู้สึกว่าก็ผูกไว้แล้วก็ไม่เป็นไรรถเรามันเป็นรถสไตล์คลาสสิกอยู่แล้วไม่ไม่ไม่ใช่แบบเงาจ๋าแบบอะไรไม่มีริ้วรอยอะไรเงี้ยก็เลย
หมุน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  อ๋อ คือมีมีรอยไม่เป็นไร
มีรอยนิดหน่อยไม่เป็นไร
โอเคนิดหน่อยได้นิดหน่อยนิดหน่อยได้เรียกว่าเขาวางการทำงานเป็นระบบตั้งแต่รับรถขึ้นรถไปถึงเขารถก็จอดอยู่ก็
<laughs> นิดหน่อยนิดแต่ อ่า ใช่ใช่
ไม่ต้องไม่มีอะไรน่ากังวล
ไม่ไม่มีอะไรน่ากังวลครับแล้วก็เขาก็เป็นระบบค่อนข้างดีด้วยแต่เราอาจจะไปกังวลเองด้วยความที่ไปเห็นตอนเขายกยกลงยกอะไรอย่างเงี้ยตอนตอนขากลับมานะเราก็แบบว่าเอ๊ะทำไมมันไม่มีตัวอ่าบันไดสะพานพาดขึ้นมาให้เข็นขึ้นไปง่ายๆนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเป็นอุปกรณ์เสริมสำหรับเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นโดยเฉพาะอะไรเงี้ย
ใช่แต่อันนี้เขาต้องมาช่วยยกช่วยกันยกอ่ะ แล้วมันก็เสียค่าไอ้ช่วยยกนี่แหละ แต่มันก็มันก็ถูกมากเลยนะค่ายกร้อยหนึ่งอะไรเงี้ย
ประมาณ
แล้วเขายกกันกันสี่ห้าคนอ่ะ
ประมาณแบบมาช่วยยกหน่อยเดี๋ยวให้ร้อยหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่ไอ้ร้อยหนึ่งเนี่ยคือเขาไปแบ่งกัน
อะไร
<laughs> ไอ้สี่ห้าคน
อ๋อ หาสะพานเธอ
เออนั่นแหละก็ก็พออันนี้เราเราแชร์ลิงตัวข้อมูลตรงนี้ไว้ก็มีคนสะท้อนเยอะว่า โหนี่มันยุคไหนแล้วทำไม แค่สะพานเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นเนี่ยยังไม่มีอีกเหรอเนี่ย
ก็คือถ้ามีสักนิดนึงคนทำงานกับรถไฟก็จะง่ายขึ้น
อืม ก็จะดี ใช่ใช่ครับ
นะครับ อันนี้เอารถลงที่เด่นชัยแต่ว่าจะไปเที่ยวที่น่าน
ครับ ใช่ครับพอเราจะไปน่านอ่ะ จุดผ่านของรถไฟอะครับมันตัวที่ใกล้ที่สุดก็คือเด่นชัยเนี่ยแหละครับอีกที่หนึ่งมันก็จะไปลงที่ลำปางแต่มันก็จะไกลออกไปอีก
อ๋อลำปางนี่คือ ข้ามเขาไปก่อนลูกหนึ่งจากเด่นชัย
ใช่ ใช่ถ้าขาขากลับเราก็สามารถ ตีมาทางเอ่อเชียงรายโฉบเข้าน่านได้เหมือนกันแต่แต่ไปถ้าเราจะตั้งใจไปน่านอยู่แล้วก็ ก็ลงเด่นชัยเลยดีกว่ามันก็จะผ่านแพร่ แล้วก็ตรงเข้าน่านเลยครับมันใช้เวลาแค่สองชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้วครับ
จากเด่นชัยถึงน่านระยะทางเท่าไหร่นะฮะ
ระยะทางจากเด่นชัยถึงน่านมันประมาณร้อยกว่าโลเองมั้งครับถ้าจำไม่ผิดนะมันประมาณสองชั่วโมง
สองชั่วโมงทางภูเขา
อ่าทางภูเขาใช่ใช่ใช่ มันก็เลยเป็นเหตุผลว่า เราก็ไปถึงเราก็ขี่ได้เลยอ่ะเราพอแค่เราขี่บิ๊กไบค์ต่อเส้นทางภูเขาที่แบบสวยๆอากาศเย็นๆสองชั่วโมงหน่อยๆเราก็ถึงจุดเที่ยวแล้วอ่ะเราก็ถึงน่านที่เราอยากเที่ยวอยากกินอยากอะไรแล้วอ่ะแต่ในทางตรงกันข้ามอ่ะถ้าเราขี่จากกรุงเทพไปอ่ะ
โอ้ผ่านอยุธยา
เออ กว่า
อ่างทองสิงห์บุรีชัยนาท
กว่าจะไปถึงอ่ะ เออ คือเราไปถึงเราก็หมดแรงแล้วอ่ะคือกูนอนดีกว่าไปถึงก็คือมันส่วนใหญ่ถ้าเป็นอย่างนั้นส่วนใหญ่จะคือไปถึงก็จะ นอนพักเพื่อจะไป
อืม
เที่ยวอีกวันหนึ่งอะไรเงี้ย
อันนี้คือขึ้นรถ
เราก็นอนไปเลย
สามทุ่มนอน
นอนตอนกลางคืนไป
เช้าถึงก็เที่ยวต่อเลย
เช้าก็คือเที่ยวต่อเลย
อ๋อ
แล้วมันก็ขี่ไม่ไกลด้วยมันก็แค่สองชั่วโมงหน่อยๆก็ยังไม่ได้ยังไม่ล้ายังไม่อะไรมากก็เที่ยวแวะร้านกาแฟอะไรได้ปกติ
เรียกว่ามันมันลงล็อกพอดีประหยัดแรง
ใช่ใช่
save แรงแล้วก็มันลงล็อกกับการท่องเที่ยวด้วย
ใช่ ใช่แต่อาจจะไม่ประหยัดเงินเท่าไหร่
นะครับ <laughs> ตอนที่ถึงที่หมายแล้วเนี่ย
<laughs> ครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวไหนบ้างฮะ
อ๋อตัวเป้าหมายของของผมเลยครับ ผมตั้งใจว่าจะไปเที่ยวที่อำเภอปัว แล้วก็ที่บ่อเกลือครับเพราะเราจองที่พักไว้ที่นั่นด้วยความที่ตัวเมืองของน่านอ่ะเราเราไปบ่อยแล้วไปถึงเราก็พักนิดนึงเข้าร้านกาแฟซื้อกินอะไรนิดนึงในตัวเมืองแล้วเราก็เราก็ตรงไปไปที่ปัวเลยครับเพราะเราเป็นอำเภอที่เรายังไม่ได้ไม่เคยไปนอนพักเหมือนกัน อืมเราก็เลยไปเที่ยวที่ปัวก่อนแล้วก็เราก็ไปที่บ่อเกลือ plan จริงๆแล้วอะตั้งใจที่จะแบบว่าไปถึงแล้วก็ตีขึ้นบ่อเกลือเลย แล้วก็ค่อยลงมา ตอนขาคนอีกวันหนึ่งอะตั้งใจจะลงมานอนที่ปัว แล้วก็เสร็จจากปัวแล้วก็ตีกลับมาที่แพร่อะไรเงี้ยมันก็จะพอดีกัน แต่ด้วยความที่เราที่พักมันช่วงนั้นมันก็คนจองกันเยอะมันก็เลยต้องไปนอนที่ปัวก่อน มันก็ทำให้แบบเอ้ยถึงเร็วก็ไม่เหนื่อยเหมือนกันมันแค่ชั่วโมงหน่อยๆก็ถึงก็ถึงปัวแล้วอะอีกวันหนึ่งเราก็ขึ้นขึ้นบ่อเกลือมันก็เหมือนไปครึ่งทางแล้วก็ก็อีกครึ่งทางมันก็ไม่ไม่ไม่ได้เหนื่อยอะไรอะไรเงี้ยครับ
plan มันสบายๆตลอด
มันก็สบายสบายใช่ใช่
สบายๆตลอดเลย ไหนๆที่พี่เล็กเนี่ยเคยไปเที่ยวน่านก็หลายครั้ง
ครับ
แนะนำสถานที่เที่ยวนิดนึงฮะ
อ๋อ คือถ้าเอาสถานที่เที่ยวหลักๆเลยครับในในตัวเมืองอ่ะเราสามารถแบบจอดรถแล้วก็เดินเที่ยวในตัวเมืองได้แบบสบายๆเลยนะที่น่านเนี่ยตัวเมืองมันจะไม่ใหญ่มากอะมันจะเล็กๆแล้วแต่ก็วัดจะเยอะมากคนไปเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะไปวัดกันเราสามารถไปลงจุดที่สามารถเที่ยววัดภูมินทร์อ่าเป็นที่หลักที่มีเอ่อกระซิบรักเมืองน่านอยู่ที่เป็นภาพวาดในใน
อ่า แลนด์มาร์กเลย
อ่าแลนด์มาร์กนะครับแล้วก็ตัวตรงนั้นอ่ะก็จะมีวัดช้างค้ำอยู่ใกล้ๆกัน นะครับผมแล้วก็มีเขาเรียกว่าพิพิธภัณฑ์เออพิพิธภัณฑ์เมืองน่านก็เป็นจุดไฮไลท์อีกอันหนึ่งที่เป็นซุ้มของลีลาวดีอะไรอย่างเงี้ยครับโซนนั้นอะลงที่เดียวจะโอ้ได้ได้หลายวัดนะครับผม
อ่าพิพิธภัณฑ์ อืม
แล้วก็ไปหาร้าน
ซึ่งถ้าเกิดเป็น
ของกินที่แบบขึ้นชื่อบ้างเช่นขนมหวานป้านิ่มอ่าอะไรเงี้ยเขาจะก็จะอยู่ในนั้น
อ่า ยิ่งพอมีมอไซค์ไปเองปุ๊บมันก็ยิ่งง่าย
อ่ามันง่ายมัน
ด้วยด้วยความที่เมืองมันเล็ก
ใช่แล้วเดี๋ยวนี้ตัว จี พี เอส มันก็ดีด้วยเราก็เอาตัวที่ติดติด จี พี เอส ติดรถไว้แล้วก็แปะแล้วก็กด search เหมือนเราขับรถเลยกดปุ๊บไปไหนปุ๊บมันก็มันก็เราก็ไปตามแป๊บเดียวถึง
มีตัวจับมือถืออันนี้น่าจะเป็นอุปกรณ์ประจำมอไซค์สมัยนี้แล้วมั้งฮะ
ใช่ใช่โดยเฉพาะพวก touring จะมีมีทุกมีทุกอันครับถ้าคนล้ำหน่อยก็ติดเป็นตัวจอ จี พี เอส ต่างหาก
อันจริงๆจังๆเลย
อันนั้นจริงๆจังๆเพราะว่าเขาอาจจะห่วงโทรศัพท์เนี่ยไม่อยากให้มันไปสั่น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 อยู่เดี๋ยว อะไรอะเมนบอร์ดเสีย <laughs> เดี๋ยวกล้องเสียอะไรเงี้ยเขาก็ใช้
อ๋อ
จี พี เอส ไปเลย
ไปเลยอันนี้พอเอามอไซค์ไปเที่ยวโซนภาคเหนือโซนภูเขาเนี่ย
ครับ
มีอุปกรณ์หรือมีอะไรที่ต้องเตรียมตัวไปด้วยไหมฮะ
หลักๆเลยอ่ะเรา ต้องเกี่ยวกับรถก่อนครับเราต้องเช็คทุกอย่างอยู่แล้วคนจะไปต้องเช็คอยู่ทุกอย่างแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยางดอกยางโอเคไหมยังมีอยู่ไหมสำหรับคนที่อาจจะรถเก่าหน่อยครับอาจจะอาจจะต้องเช็คนะครับผมแล้วก็เช็คความพร้อมเรื่องน้ำมันเครื่องอะไรต่างๆและที่สำคัญคือผ้าเบรก
อืม
เบรกหน้าเบรกหลัง แล้วรถของเรามันเป็นดิสเบรกด้วยนะครับผมก็ก็ต้องเช็คให้พร้อมว่าเบรกเรา โอเคไหมผ้าเบรก โอเคไหมแล้วก็เรื่องโซ่เรื่องอะไรอันนี้เป็นเรื่องเรื่องปกติที่ต้องต้องเช็คอยู่แล้วครับ โดยเฉพาะเบรกพอมันเป็นเส้นทางภูเขาอะเราต้องเราต้องเหมือนหลักของการขับรถยนต์นี่แหละครับโดยเฉพาะตอนลงก็ไปพยายามใช้ตัว engine brake เยอะๆ
อืม
engine brake คือใช้เกียร์ต่ำ
อ่า
อ่านะครับผมแล้วก็แตะเบรกบ้างอย่าแตะค้างบ่อยๆเพราะว่า ถ้าตัวผ้าเบรกแตะบ่อยเนี่ย ผ้าเบรกจะร้อน พอเบรกร้อนแล้วเบรกไม่อยู่แล้วมันจะหายเขาเรียกว่าเบรกหาย
เหยียบไปปุ๊บวืบโล่งๆไม่มีเลย
ไม่มีอะไรเลยมันจะหายไปเลยนั่นอันตรายอันตรายมากนะครับถ้าจะเป็นสภาพนั้นมันต้องจอดพัก แล้วก็นานเลยกว่ามันจะกลับมานะครับก็ก็เท่านั้นแหละก็คือต้องระวังก็ต้องเช็คให้พร้อมนี่คือการระวังเนาะเตรียมเตรียมความพร้อมส่วนอีกอันหนึ่งเป็นไปได้ควรจะเช็คเรื่องอ่าระบบขับขับเคลื่อนของเราเราเป็นโซ่กับตัวอ่าสเตอร์ใช่ไหมครับ
อืม
ถ้าเป็นเป็นรถปกติเขาจะมีสเตอร์หน้าสเตอร์หลังที่พร้อมในการขับเคลื่อนแบบขี่ทางปกติอัตราเร่งพอได้ขี่ทางไกลเร่งปลายดีอะไรเงี้ยมันก็จะเซตมาพอดีแต่พอเป็นเส้นภูเขาเนี่ย ผมรู้สึกว่าตัวปลายของเราอะ จริงๆมันไม่ต้องใช้ปลายที่แบบแรงมากอะเพราะเราขี่บนภูเขาอะมันจะขี่ได้ สักกี่กิโลเมตรกันเชียวส่วนใหญ่ก็ แปดสิบเก้าสิบร้อยเต็มที่
อืม
เออมันบิดไปไม่ควรบิดมากกว่านั้นอยู่แล้ว <laughs> มันมันเป็นเส้นที่แบบแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเจอโค้งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเจอลงแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเจอขึ้นเนี่ยมันจะไม่มีเยอะอย่างขนาดนี้อยู่แล้วครับ ซึ่งเราควรจะไปให้ความสำคัญกับตัวอัตอัตราเร่งตอนต้นมากกว่า ก็ถ้าถ้าให้แนะนำก็คืออย่างตัวสเตอร์ของรถรุ่นเรารุ่นผมเนี่ยควรจะต้องเปลี่ยนสเตอร์หลังให้บวกสองให้มันเพิ่มอีกสองซี่เพิ่มสเตอร์เพิ่มฟันอีกสองซี่ครับและไม่ทำให้ตาอัตราเร่งตอนต้นอ่ะดีพออัตราเร่งตอนต้นดีมันจะทำให้เราไต่เขาได้ง่ายขึ้นครับ
อืมเอาเลยเรียกว่าทดเฟืองให้แรงต้นมันสูง
ใช่แรงต้นมันสูง
เพื่อให้ไต่ขึ้นง่ายขึ้น
ก็ไม่ต้องห่วงแรงปลายเพราะว่าเรา ไม่ได้ใช้เยอะอยู่แล้วเพราะมันเป็นทางเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บๆมันก็เจอโค้งเจอโค้งอะไรครับ
ต้องศึกษาสถานที่ศึกษา
ใช่ใช่
การขับขี่แล้วก็ศึกษาสเปครถด้วย
ใช่ครับเพราะว่าผมเองก็ไปล้มกลางเขาเพราะว่ากำลังไม่พอเนี่ยนะครับ
ไปล้มมาด้วย
ใช่ใช่
เนี่ยผุดล้มปุ๊บ
ล้มเลย
ล้มแก้วล้มเลยทีนี้
ใช่ครับเพราะว่าไปล้มกลางเขามาเลยครับด้วยความเราก็เอาทุกอย่างออกหมดแล้วเราก็คิดว่ารถรถมันไปได้แต่กลายเป็นว่าอัตราเร่งตอนต้นไม่มีครับอยู่กลางเขาแล้วมันมันเร่งไม่ได้แล้วอะ
เป็นแบบทางขึ้น
ทางขึ้นครับทางขึ้นทางชัน
แล้วอัดขึ้นไม่ไหว
ไม่ได้ครับแล้วบิดยังไงก็ไม่ไปแล้วสุดท้ายล้อก็ไหลลงครับไหลลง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 แล้วสุดท้ายเราพยายามจะเบรกแล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้สุดท้ายก็
ล้ม
ล้มแปะ <laughs> ล้มแปะดีดีที่แบบว่ารถเรามีกันล้มไว้
อ่า
กันกันล้มก็จะช่วยกันเครื่องกันอะไรไว้แต่ขนาดมีการล้มแล้วตัวแฮนด์ของเราอ่ะก็ไปกระแทกพื้นก้านเบรกหน้าก็หักพวกก้านเบรกทั่วไปอ่ะมันดีอย่างหนึ่งที่ว่าเขาจะทำบากไว้แล้ว ทำรอยบากไว้ เพื่ออุบัติเหตุอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อ
พอถ้ามันหักปุ๊บมันจะหักไปครึ่งเดียว
ยังยังไปต่อได้
ใช่เรายังไปหยอดต่อได้เรายังใช้มันเบรกได้แต่ถ้าเขาไม่ได้ บากไว้หรือไม่ใช่ก้านเบรกแต่งที่แบบว่าพอล้มแล้วมันจะพับขึ้นได้เนี่ย
อ่า
อ่ามันจะตีขึ้นมันก็จะไม่หักไม่อะไรแต่ถ้ามันมีบังไว้แสดงว่าเอาไว้พร้อมที่แบบว่าถ้าล้มจะหักแต่มันจะไปต่อได้
อ่ามันจะหักแค่ครึ่งหนึ่งที่ยังสามารถยังใช้กำเบรกได้อยู่
ครึ่งเดียว ใช่เราจะใช้ได้อยู่ครับผม อันนี้ตอนแรกก็ตกใจเหมือนกัน
รถเขาออกแบบมาดี
ใช่เขาเขาส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะเอาออกแบบมาไว้เพื่อการนั้น
มีระบบ safety กันเหตุฉุกเฉินด้วยนะครับ
ครับผม
อันนี้ก็เป็นการท่องเที่ยวด้วยรถมอเตอร์ไซค์ต้องบอกว่าเป็นทริปที่ใฝ่ฝันมาเลยก็คืออยากจะ ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ที่เป็นของเราเองที่ไม่ต้องไปเช่าข้างหน้าอันนี้ครับ
ใช่ใช่ ทำไมถึงเราอยากขี่มอเตอร์ไซค์ของเราเองที่ไม่ต้องเช่าข้างหน้าเพราะว่าก่อนหน้าเนี้ยผมเคยครับผมเคยไปที่เชียงรายแล้วผมก็ด้วยความชอบกาแฟอย่างผมก็อยากเป็นดอยกาแฟไงแต่ เช่ารถมันก็รู้สึกว่าขึ้นภูเขาเราก็ไม่อยากจะไต่เส้นทางที่ไม่คุ้นเคยด้วยรถยนต์อ่ะ เรารู้สึกว่าเรา control มอเตอร์ไซค์ง่ายกว่า แต่รถที่เราไปได้เงี้ยมันได้รถห้าร้อยซีซีก็จริงอ่ะแต่มันไม่ใช่ touring อ่ะ มันเป็นรถสปอร์ตครับ
Sport Racing
sport racing ครับ ซึ่งตัว sport racing อ่ะเขาออกแบบมาไม่ได้ออกแบบให้ touring ครับ กำลังเครื่องมันเยอะมันไต่เขาได้ก็จริง แต่เบาะของมันไม่ได้มาเอื้อต่อการนั่งไกลๆครับเบาะมันจะแบบเป็นแบนราบๆมันไม่ได้ซับอะไรเลยมันไม่มันคือแบบนั่งไปเจ็บก้นไปนั่งไปเจ็บก้นไป
อ่า อืม
โดยเฉพาะคนซ้อนแบบโหบ่นอุบเลย <laughs> มัน มันมันนั่นมากเนี่ยเลยเป็นเหตุผลว่าเอ๊ะพอถ้าเราไปแล้วแบบข้อจำกัดของร้านอ่ะเขาไม่ได้มีรถที่เราอยากจะใช้อะไรเงี้ยมันแล้วมันก็มีอยู่แค่นั้นอ่ะเราก็เราก็เลือกมากไม่ได้ใช้รถเล็กมากอย่างร้อยห้าสิบซีซีก็ก็กลัวจะไม่รอดมันก็เลยทำให้แบบว่าเราทำรถเองแล้วเราเรารู้ว่ารถเราเป็นยังไงบางเส้นทางเราไม่เคยไปอ่ะมันเส้นทางภูเขาอ่ะมันมีความท้าทายต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเยอะเราเลยรู้สึกว่า เอารถตัวเองไปมันมันอุ่นใจกว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรเรารู้ว่าเฮ้ยอันนี้มันเกิดจากตรงนี้อันนี้มันเกิดจากตรงนี้อันนี้ต้องแก้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ของที่คุ้นมือ
ใช่ใช่
กับสถานการณ์ที่มัน ท้าทายนี่อุ่นใจกว่าเยอะ
ใช่เพราะว่ามันมันก็จะสบายใจกว่าเพราะว่าเราไปเช่ารถเขาเราไม่รู้ว่ารถมันผ่านอะไรมาบ้าง
อืม
มันอาจจะทำมาเรียบร้อยแล้วแต่เราก็ไม่รู้ว่าเอ้ยรถมันเคย ล้มมาหรือเปล่ามีอาการตรงนี้หรือเปล่าแล้วอยู่ดีๆเราไปอยู่กลางเขาอะ แล้วมันไปเสียขึ้นมาแล้วใครจะช่วยเราอะไรเงี้ย
อ่า
เออเราสู้เราเช็ครถของเราไปแล้วเราเราทำทุกอย่างมาพร้อมแล้วอะเราก็จะรู้ว่าเออสมรรถภาพรถเราเป็นยังไงสมรรถนะรถเป็นยังไงครับ
ทีนี้ครับถ้าเรื่องของการเอารถขึ้นรถไฟไปมันก็จะมีขั้นตอนการทำเรียกว่าขั้นตอนการเดินทางขึ้นมาจุกจิกนิดนึงพอพูดถึงเรื่องของ
อ่า
ค่าใช้จ่ายโดยรวม
ครับ
ที่การท่องเที่ยวแบบนี้เอารถขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วไปขับต่อที่โน่นค่าใช้จ่ายมันอยู่ที่ประมาณไหนฮะ
ผมว่ารถซีซีที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยนะครับมันมันจะไม่ไม่ไม่ต่างกันมากครับ มันอยู่ประมาณต่อขานะครับขาไปก็ประมาณสักพันหกพันเจ็ด ขากลับก็ประมาณไม่เกินพันเจ็ดเหมือนกัน
อันนี้คือราคาณปีหกเจ็ด
ณปีหกเจ็ดใช่
ปี ปีหกเจ็ด
อันนี้เป็นค่าระวางแล้วก็ค่ายกค่าอะไรหลายอย่างแล้วค่าโหลดสัมภาระด้วย เพราะว่ามอเตอร์ไซค์ เอาขึ้นไปเขาจะให้ขึ้นแค่รถนะครับเรามีกล่องมีข้างมีอะไรพัสดุอะไรอะต้องเอาไปติดตัวกับเราขึ้นรถไฟไป แต่ถ้าเราไม่สะดวกที่จะเอาขึ้นรถไฟไปเราก็โหลดไปพร้อมกับมอเตอร์ไซค์เขาจะแยกโหลด
ถือเป็นถือเป็นของอีกชิ้นหนึ่ง
ครับผม มันก็จะเป็นของอีกชิ้นหนึ่งมันก็จะเสียค่าระวางเพิ่มอะไรเงี้ยครับ มันก็เป็นการแลกกับเอ่อตัวค่าน้ำมันที่จะเสียความเหนื่อยล้าที่จะต้องแบบขี่อยู่บนเป็นมอเตอร์ไซค์ประมาณสักแปดเก้าชั่วโมงอะไรเงี้ย มันก็มันก็จะล้ามากกว่าถ้าบอกว่าเหมือนก็คือเหมือนซื้อความสบายมากกว่า
อืม
ให้เราสามารถไปเที่ยวอย่างสนุกอ่ะเราไม่อยากไปแล้วแบบรู้สึกว่ามันเหนื่อยอ่ะถ้าเราเคยออกทริปอ่ะเราจะรู้นะครับว่าตอนที่ขาไปอ่ะอาจจะสนุกอยู่ แต่ตอนขากลับอ่ะตอนขี่กลับอ่ะ
อืม
มันอยากกลับไปนอนกลับกลับไปพักแล้วอ่ะ ครับมันจะเป็นอย่างนั้นขากลับอ่ะมันจะรู้สึกว่ามันน่าเบื่อ
จำได้ตอนตอนกลับจากวังน้ำเขียว
ครับ
ขับกลับมาตอนนั้นที่ออกทริปกันสี่ห้าคันร้อน
ครับ
ร้อนร้อนเข้ากรุงเทพ
อ่า
รีบจะไปถึงบ้านให้ได้อยากจะรีบเข้าห้องแอร์อยากจะนอนแล้ว
ใช่ทุกอย่างมันจะเป็นอย่างนั้นหมดไอ้รถมันติดมันอะไรทุกอย่างมันนั่นหมดเลยมันยิ่งเราผ่านเข้ากรุงเทพอ่ะอย่างอย่างกลับจากวังน้ำเขียวหรือแม้จะกลับเขาใหญ่อ่ะโอ้ผ่านสระบุรีอย่างเงี้ยวังน้อยอย่างเงี้ย โอ้แล้วกว่าจะถึงกรุงเทพอ่ะโอ้รถติด โอ้แล้วแบบมันเหนื่อยครับมันเหนื่อยแล้วแบบมอเตอร์ไซค์ที่แบบเรา มีกล่องข้างมีอะไรมันยิ่งซอกแซกยากเข้าไปอีกอะไรเงี้ยครับเราขนของอ่ะมันก็มันทำให้เหนื่อยและล้า
อืม
แต่กับการที่เราเอากลับอ่ะเราก็แค่มาจอดที่สถานีโหลดของจ่ายตังค์แล้วเราก็เดินไปหาอะไรกินเลยครับ เดินไปหาอะไรกินเดินเล่นในเมืองเด่นชัย ชมเมืองเก่าเด่นชัยนู่นนี่นั่น พอถึงเวลารถรถจะออกเราก็แค่เดินไปปุ๊บล้างหน้าล้างตาแปรงฟันแล้วก็ขึ้นรถนอน กลับ
เรียกว่าเป็นการจัดการแบบการท่องเที่ยว ไม่ได้ผจญภัยหวือหวามาก แต่ว่ามันเป็นการท่องเที่ยวอะ <chuckles> ท่องเที่ยวคือท่องเที่ยว
เออมันเป็น มัน มันเป็นเป้าหมายมากกว่า เรา เรารู้สึกว่าเราอยากไปเที่ยวข้างบนมากกว่า
อืม
เราไม่ได้อยากเที่ยวรายทาง อย่างบางคนเขาอาจจะรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย ทำไมคุณไม่ขี่ไปครึ่งทางไปนอนพิษณุโลก นอนอุตรดิตถ์ และอีกวันหนึ่งก็ออกจากอุตรดิตถ์หรือพิษณุโลก มันก็ไปต่อถึงน่านก็ ก็ไม่เหนื่อยมาก ก็ผมอยากไปนอนน่านน่ะ ผมไม่ได้อยากไปนอนอุตรดิตถ์หรือพิษณุโลก เออ เพราะผมอยากไปนอนพักที่น่าน อยากไปอยู่ที่น่านหลาย ๆ วัน อะไรเงี้ยครับ มันก็เลยเลือกที่จะไป
อย่างนั้น
อย่างงั้นมากกว่า
มากกว่าให้รู้สึกว่าได้การเหมือนการที่ท่องเที่ยวจริงๆ
ใช่ ใช่
นี่ก็เป็นประสบการณ์จากพี่เล็กนะครับที่ เรียกว่าได้ทดลองเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นรถไฟ แล้วก็ไปเจอกันที่ปลายทางแล้วก็ได้ขับขี่ท่องเที่ยว
ครับ
สำหรับผู้ฟังคนไหนที่เคยมีความสนใจ อยากจะลองเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นรถท่องเที่ยว
อืม
หรือว่าท่องเที่ยวในแนวนี้ดูก็คิดว่าประสบการณ์ของพี่เล็กเนี่ยน่าจะช่วยในการเป็นข้อมูลประดับการตัดสินใจได้
อา ครับ
นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เล็กมากนะครับ และนี่คือ RamajittangPODCAST ชวนคุยเรื่องนานาจิตตัง สำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ